ทางประธานกกต.ได้มีการตรวจความพร้อมการรับสมัครที่สำนักงานเขตพญาไทค่ะพร้อมกับมีการเผยยอดรับใบสมัครล่าสุดนะคะอยู่ที่ 34,000 คนค่ะแล้วก็เชื่อว่าตัวเลขนั้นจะสูงขึ้นอีกโดยจะปิดรับสมัครในวันศุกร์นี้ค่ะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือประธานกกต.ตรวจเยี่ยมความพร้อมการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาโดยมั่นใจว่าการดำเนินการต่างๆนั้นจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนื่องจากกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการหารือซักซ้อมทำความเข้าใจในการปฏิบัติครั้งนี้เป็นอย่างดี โดยมีการเปิดเผยถึงยอดผู้มาขอรับใบสมัครสวทั่วประเทศโดยเปิดตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้นะคะมียอดอยู่ที่ 34,000 คนค่ะซึ่งทั้งนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูในเรื่องของเอกสารว่าจะต้องถูกต้องเรียบร้อยถ้าเผื่อมีเอกสารใดไม่ถูกต้องให้คืนเอกสารทั้งหมดแล้วมาสมัครใหม่ภายในกรอบก็คือภายในวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ และนอกจากนี้ยังได้มีการกล่าวในเรื่องของการหัวนะคะว่าผู้สมัครเป็นบุคคลสำคัญในการเลือกครั้งนี้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายส่วนการป้องกันการกำหนดค่าสมัคร 2,500 บาทก็เป็นประการหนึ่งค่ะที่ไม่ให้ค่าสมัครถูกเกินไปอีกทั้งยังมีการกำหนดให้เลือกแบบไขว้เพื่อให้การสมรู้ร่วมคิดหรือว่าการหัวเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะคะ ส่วนขณะที่กกต.ก็จะมีเครือข่ายตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้ง 423 คนพร้อมกับชุดเคลื่อนที่เร็วที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยเชื่อว่าผู้สมัครทุกคนต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้ถูกต้องตามกฎหมายยืนยันเกณฑ์การเลือกสวนั้นมีตั้งแต่ปี 2561 ยังไม่มีการแก้ไขกติกาวางไว้อย่างนี้ก็ต้องพยายามปฏิบัติตามกติกาให้มากที่สุดและไม่คิดว่าจะมีปัจจัยทำให้คนมาสมัครไม่มากเพราะกระบวนการที่เปิดให้เข้าถึงข้อมูลนั้นมีมาช่วงเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็สามารถสอบถามได้ตามช่องทางต่างๆของกกต.ค่ะ ส่วนขณะที่เมื่อวานนี้นะคะสำหรับระบบการรับสมัครนั้นมีความล่าช้าเกิดขึ้นทางกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการรับสมัครก็ไม่ได้นิ่งนอนใจโดยกรมการปกครองนั้นมีการมอนิเตอร์กันตลอดนะคะและเมื่อพบปัญหาก็ได้เข้าดำเนินการแก้ไขในทันทีและขณะนี้ค่ะโปรแกรมสำหรับการรับสมัครสวก็สามารถดำเนินการได้เป็นปกติแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับพูดถึงสวชุดใหม่เราต้องเลิกพูดถึงบทเฉพาะกาลที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี 60 แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็จำนวนจากเดิมที่เราเคยจำได้ว่าสวมี 250 ท่านเนี่ยชุดใหม่จะมีเพียง 200 ท่านเท่านั้นน้อยลงนะฮะนอกจากเรื่องของอำนาจแล้วก็จำนวนที่แตกต่างออกไปแล้วระบบที่มาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับการที่จะไปเลือกสวเนี่ยไม่ใช่เราท่านๆอยู่ๆจะไปกาบัตรในคูหากันได้แต่ว่าสิทธิ์ของการเลือกเนี่ยจะเป็นของคนที่ลงสมัครด้วยกันเราจึงเรียกระบบแบบนี้ว่าเลือกกันเองดังนั้นเรียกว่าเป็นการเลือกนะครับไม่ใช่การเลือกตั้งเราทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ไปกับทางด้านของคุณอำนาจ ปุษดีครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับผอ.อยู่ในสายนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรรถเศรษฐ์ครับคุณปรมาครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับขออนุญาตถามเน้นย้ำย้อนกลับไป 20 กลุ่มอาชีพครับผอ.ครับมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ที่มาของสวหรือสมาชิกวุฒิสภาชุดที่กำลังดำเนินการเลือกกันอยู่เนี่ยนะครับก็ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นบททั่วไปบทปกติก็คือกำหนดให้มีจำนวน200คนนะครับซึ่งมาจากกลุ่มอาชีพหรือกลุ่มประโยชน์ร่วมกันนะฮะตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยโดยแบ่งให้เป็น20กลุ่ม นะ20กลุ่มก็ที่มาก็คือกลุ่มละ10คนนะครับจากผลการเลือกระดับประเทศเนี่ยก็จะเหลือให้กลุ่มละ10คนฉะนั้นก็จะเท่ากับมีสว200คนพอดีนะครับ
ครับ
ส่วนการมาจากสวเนี่ยก็มาจากการลงคะแนนเลือกกันเองนะครับของผู้สมัครรับเลือกเป็นสวด้วยกันครับ
ครับครับผอ.ครับ20 กลุ่มอาชีพมีกลุ่มอะไรบ้างครับ
20 กลุ่มอาชีพนะครับที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับก็คือ
ครับ กำหนดไว้ในกฎหมายครับ
ในกลุ่มแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงนะครับ
ครับ
ในกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มกฎหมายกระบวนการยุติธรรมนะครับกลุ่มที่3กลุ่มการศึกษานะครับกลุ่มที่4กลุ่มการสาธารณสุขกลุ่มที่5กลุ่มอาชีพทำนานะครับอันนี้ก็สรุปเป็นสั้นๆแล้วกันนะฮะประมาณนี้นะฮะ
อ่า
กลุ่มที่6ก็คืออาชีพทำสวน
ครับ ครับ
นะครับกลุ่มที่7กลุ่มพนักงานลูกจ้างที่ไม่ใช่ราชการหรือหน่วยงานของรัฐหรือผู้ใช้แรงงานนะครับ
ครับ
กลุ่มที่8ก็กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์สาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติและก็พลังงาน กลุ่มที่9ก็กลุ่มประกอบกิจการขนาดกลางขนาดย่อมตามกฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นนะครับนอกจากกิจการในกลุ่มในข้อ9นะครับ
ครับ
กลุ่มที่11กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยวประกอบกิจการอื่นหรือพนักงานโรงแรมนะครับกลุ่มที่12ก็กลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรม
ครับ
กลุ่มที่13กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารหรือการพัฒนานวัตกรรมนะครับกลุ่มที่14กลุ่มสตรีนะครับกลุ่มที่15กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการผู้ทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆนะครับ
ครับ
กลุ่ม16ก็กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมนะครับกลุ่มดนตรีการแสดงบันเทิงและกีฬา กลุ่ม 17ก็กลุ่มประชาสังคมกลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับกลุ่มที่18ก็กลุ่มสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมต่างๆนะครับกลุ่ม19ก็กลุ่มผู้ประกอบอาชีพผู้ประกอบวิชาชีพอิสระนะครับแล้วก็กลุ่ม20ก็คือกลุ่มอื่นๆนะครับที่ไม่เข้าใน 19กลุ่มที่ผ่านมาก็มาลงกลุ่มอื่นๆนี้ได้ครับ
ครับ ครับ กลุ่มอื่นๆนี่ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีใน1-19ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับส่วนสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่อาจจะอยากจะไปสมัครเนี่ยแต่มีเรื่องหนึ่งติดอยู่ในใจผอ.ครับทีนี้พอเห็นคนนั้นคนนี้ไปสมัครเนี่ยไม่ต้องไปเอ่ยชื่อท่านอาจจะพอมองปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคนนี้มีชื่อเสียงคนนี้เป็นคนดังคือเหมือนกับเขามีต้นทุนทางสังคมเราที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยสมัครได้ไหมครับผอ.ครับ
คนธรรมดาก็ไปสมัครได้ครับเพียงแต่ว่ากฎหมายก็กำหนดคุณสมบัติและสารต้องห้ามไว้นะครับก็คือว่าผู้ที่จะสมัครสวเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็อายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีนับถึงวันสมัครแล้วก็จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับมีประสบการณ์หรือในงานที่ทำเนี่ยในกลุ่มอาชีพที่ได้นำเรียนมาแล้วเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า 10 ปีนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นก็จะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับและการที่จะมาสมัครเนี่ยนะครับก็ต้องอย่างที่ท่านพิธีกรได้นำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่าผ
ครับ ครับ ครับ
ู้ที่จะมีสิทธิ์เลือกก็คือผู้ที่สมัครนั่นเองนะครับ
อืม
ทีนี้ผู้สมัครก็ต้องเสียค่าสมัคร 2,500 บาทนี่ก็ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดครับ
ครับ ผอ.ครับทีนี้ผมถามนิดหนึ่งในขณะนี้ที่เรากำลังเปิดรับสมัครกันอยู่เนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างที่อย่าพูดคุยกันอย่าถามกันผ่านสื่อมวลชนแบบนี้มีอะไรที่ต้องปิดไว้ก่อนครับ
ในช่วงนี้อยู่ระหว่างการรับสมัครตั้งแต่วันที่
ครับ
20 พฤษภาคมถึงวันที่ 24 เนี่ยนะฮะในกฎหมายก็ห้ามนะฮะคณะกรรมการแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการรับสมัครเนี่ยนะฮะเปิดเผยในชื่อบุคคลแล้วก็จำนวนผู้สมัครในแต่ละกลุ่มนะครับ
ครับ ฮะ
ในเจตนาของกฎหมายก็คงที่ไม่อยากจะให้ที่มีการหลีกหรือเกรงอะไรหรือหลบอะไรกันประมาณนั้นนะครับซึ่งก็คาดว่าอย่างของจันทบุรีเนี่ยนะฮะในวันแรกเนี่ย
อาครับ
วันแรกเนี่ยมาสมัคร
ครับ
39 คนนะฮะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งเราก็คาดว่าคนอาจจะมาสมัครใน2วันสุดท้ายนี่อาจจะมากพอสมควรครับคิดว่าคนอาจจะลงเลงอยู่เอ๊ะใครจะลงกลุ่มไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับคิดว่าในช่วงนี้นะครับครับ
อืม อาแปลว่าตอนนี้ใครก็ตามแต่ถ้าจะไปถามผอเนี่ยผอเฮ้ยชุดนี้กลุ่มนี้มีกี่คนมีใครมั่งบอกหน่อยไม่ได้
ไม่ทราบว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อย่า เปิดเผยไม่ได้ไม่ทราบตอบไม่ทราบไปก่อน
ไม่ได้ครับคือไม่ทราบด้วยครับไม่ทราบด้วยครับจะทราบเฉพาะเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นไม่ทราบครับผมทราบแค่จำนวนเท่านั้น้เองครับว่าจำนวนทั้งภาพรวมแต่ละอำเภอเท่าไหร่
เอาไม่ผอก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะ โอ ทั้งหมด แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวว่าหลังจากปิดรับสมัครเนี่ยความจริงก็จะต้องแจ้งอยู่ดีใช่ไหมฮะว่ามีใครสมัครบ้าง
ครับ หลังจากปิดรับสมัครนะครับ
ครับ
หลังจากวันที่ 24 เนี่ยนะครับหลังจาก 24 นะครับหลังจากนั้นไปอีก 5 วันเนี่ยก็กฎหมายกำหนดให้ทางผอ.การเลือกนะฮะระดับอำเภอเนี่ยท่านจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้เสร็จภายใน 5 วันนะครับพอหลังจากนั้นก็คือประมาณวันที่เท่าไหร่ฮะ 29 นะฮะก็จะต้องประกาศ
อาฮะ
รายชื่อผู้มีสิทธิ์สมัครนะให้ประชาชนทราบแล้วก็ติดประกาศทั่วไปครับและทราบว่าจะลงไปทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อแปลว่าหลังจากเรากำหนดแบบนั้นหลังจากในรอบอำเภอเราก็จะทราบแล้วว่าแต่ละอำเภอเนี่ยจะมีใครมาสมัครบ้าง
ครับครับที่ครับใช่ครับ
อา ติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ครับ
สวัสดี
ผู้ชม
สวัสดี
ค่ะ
ทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะครับ